สวัสดีครับ ผมชื่อนายทัศรุต เนื่องจำนง ม สี่ทับแปด เลขที่ สิบเก้า จะมาเล่านิทานเรื่องกบกับบ่อน้ำครับ กบสองตัวอาศัยอยู่ในหนองน้ำด้วยกัน แต่ในช่วงฤดูร้อนหนองน้ำแห่งนี้กลับแห้งขอด พวกมันจึงออกจากบริเวณนี้ และมองหาสถานที่อาศัยแห่งใหม่ ซึ่งพวกมันชอบอาศัยอยู่ในที่ที่มีความชุ่มชื้น เวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งพวกมันได้มาพบกับบ่อน้ำลึก กบตัวหนึ่งมองลงไปในบ่อและเอ่ยกับเพื่อนกบของมันว่า อืม บ่อน้ำนี้ช่างยอดเยี่ยมซะเสียจริง พวกเรากระโดดลงไปอยู่ในนั้นด้วยกันเถอะ พูดยังไม่ทันจบเจ้ากบตัวนั้นก็ได้กระโดดลงไปในบ่อทันที โดยที่ยังไม่ทันได้ฟังเพื่อนของมันที่กำลังพูดอยู่นั้นเลย กบอีกตัวนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ช้าก่อนเพื่อน แล้วถ้าบ่อน้ำนี้มันเกิดแห้งเหมือนกับหนองน้ำขึ้นมาล่ะ พวกเราจะออกจากที่นี่ไปได้อย่างไร เมื่อเจ้ากบตัวนั้นได้กระโดดลงไป ก็พบว่าบ่อน้ำนั้นมันได้แห้งเช่นเดียวกับคำที่เพื่อนกบบอกมา แต่ก็พอมีน้ำให้มันได้กินอยู่บ้าง แต่ทว่าก็คงจะเป็นเรื่องยากที่มันจะขึ้นมาจากบ่อน้ำลึกนั้นได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะเริ่มกระทำสิ่งใด มิฉะนั้นจะเป็นผลเสียมากกว่าผลได้เช่นที่เจ้ากบตัวนี้กำลังเผชิญอยู่ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ